นั่นท่านพญาขุนสุนทร ท่านเป็นพระยาพระคลังวังหน้า ไปไหว้ท่านสิลูก
ครับพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพาลูกมาเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับ ครับเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะขอรับ
พ่อ คือผมอยากประกอบอาชีพค้าขายดู
อาชีพค้าขายมันจะเป็นใหญ่เป็นโตได้ยังไงกัน อาชีพค้าขายมันจะไปโตเร็วเท่ากันพญาได้ไง เออนี่อ้อพัน พ่อได้หาเมียให้ลูกได้แล้วนะ ชื่อนางกิมเนย เป็นลูกสาวของอากรเพ้ง พ่อว่าเขาเนี่ยเหมาะสมลูกที่สุดแล้ว เขามามันเป็นผู้ดีมีชาติตระกูล
อ๋อพ่อครับ คือผมยังไม่รู้จักกับแม่กิมเนยเลย แล้วจะให้ไปแต่งงานกันได้ยังไง
พ่อรับรองว่าเขาเป็นคนดีและคู่ควรกับลูกที่สุดแล้ว
ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนดีเหมือนที่พ่อพูด แต่ว่าพ่อก็ต้องเข้าใจก่อน ว่าหากเป็นเมืองนอกอ่ะ เขายังแต่งงานกันคุมถุงชนไม่ได้เลย
พี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ รอให้ลูกพบเจอกับแม่กิมเนยก่อน เขาอาจจะชอบกันก็ได้
ถ้าคุณแม่ว่างั้นแล้ว พ่อก็เห็นดีเห็นงามด้วย
When you woke up, I suddenly disappeared. My every love, let me find you no matter where.
พ่อได้พาไปดูตัวกิมเน้ยแล้ว หน้าตาเหมือนซุยฮูหยิน ตายาวชั้นเดียว แต่มีผิวขาว แต่งตัวค่อนข้างแฟชั่น การพูดดูมีมารยาท เว้นแต่เครื่องประดับเครื่องเพชร ดูพะรุงพะรังเหมือนต้นคริสต์มาส
คุณประพันธ์ขอรับ หญิงสาวที่โรงหนังที่คุณประพันธ์ให้ผมไปสืบน่ะผมทราบแล้วขอรับ เขาชื่อนางสาวอุไรพรรณโสภณ เป็นคนที่หัวสมัยใหม่ ไม่กลัวผู้ชาย
อืม ขอบคุณมาก อุ๊ย ขอโทษครับ เดี๋ยวผมพาไปนั่ง เป็นอะไรไหมครับ
น่าจะข้อเท้าแพลงนิดหน่อยมั้งคะ
งั้นเดี๋ยวผมขอไถ่โทษด้วยการพาไปทานอาหารที่รีสอร์ทแถวนี้ได้ไหม
อ๋อ จริงๆไม่ต้องก็ได้ค่ะแค่ช่วยบรรเทาอาการปวดก็ได้แล้วค่ะไม่ต้องลำบากค่ะ
งั้นแถวนี้มีเทศกาลดูไฟอยู่ไปเดินดูด้วยกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พ่อครับ ผมอยากให้พ่อสู่ขอแม่อุไรให้หน่อย
ไม่ได้ พ่อไม่ได้อยากมีลูกแม่ลูกสะใภ้แบบแม่อะไรที่มักคุ้นกับผู้ชายคนอื่น
แต่ว่าผมก็เห็นสมควรแล้วครับว่าผมอยากแต่งงานกับแม่อุไร
เอางี้ รออีกสักหนึ่งปี ถ้ายังหมายใจกับแม่อะไรอยู่พ่อก็ไม่ขัด
มันรอไม่ได้ครับพ่อ คือถ้าพ่อยังพูดผัดไปเรื่อยอย่างเงี้ย พ่อจะกลายเป็นคุณปู่ไปซะก่อนนะครับ
ว้ายคุณพี่ คุณพี่นั่งพักก่อนนะคะ โอ้ย
พี่พาน้องมาฮันนีมูนที่ไหนก็ไม่รู้ฝนก็ตกอากาศก็ไม่ดี
พี่เตือนน้องแล้วทำไมน้องถึงไม่ฟังพี่
เอ้าแล้วเราจะไปรู้ไหมคะว่าอากาศมันเป็นแบบนี้ นี่มันอะไรกันคะทำไมคุณพี่ปล่อยให้น้องรอเยี่ยงนี้ทำไมไม่บอกให้คนที่บ้านมารับพวกเรา
พอดีอีคนที่บ้านของพี่ไม่มีใครสะดวกมารับ แล้วพ่อพี่ของพ่อของพี่ก็ไม่สบาย จึงไม่มีใครมารับเราได้
แล้วมันทำไมคะเกิดอะไรขึ้น น้องเป็นผู้หญิงปล่อยให้อุไรมารอแบบนี้มันดูไม่งามนะคะ
ต้องใจร่มๆก่อน ตอนนี้นี้เราอยู่ในที่สาธารณะ คุยกันตอนนี้มันจะดูไม่งาม ไว้เราขึ้นจากเรือจ้างก่อนแล้วค่อยคุยกันต่อดีกว่า ไม่เป็นไร พี่ว่าเราไปบ้านพ่อพี่ก่อนดีไหม เพราะว่าบ้านใหม่พี่ยังไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยัง เราย้ายมาอยู่ก่อนกำหนด
ถ้าน้องต้องไปบ้านพ่อพี่น้องยอมไปสำเพ็งดีกว่า
น้อง
ค่ะ
พี่ว่าเรามาจัดบ้านกันดีกว่า
คุณพี่เห็นน้องเป็นบ่าวหรือทาสรับใช้หรอคะ
พี่ไม่ได้เห็นน้องเป็นบ่าวหรือทาสรับใช้ พี่แค่คิดว่าเป็นกิจกรรมของหนุ่มสาวที่เพิ่งแต่งงานกันที่ดี พี่ก็เลยจะชวนน้องมาจัดบ้าน
แล้วยังไงคะ น้องเป็นลูกผู้ดี น้องไม่เคยต้องทำอะไรเยี่ยงนี้ด้วยตัวเองสักครั้ง น้องขอไม่ทำนะคะ
เดี๋ยวก่อน น้องจะไปไหน
คุณพี่ไม่ต้องถามค่ะ
แล้วนี่มันคืออะไร เพียงแค่เดือนเดียว น้องสร้างหนี้ไว้ตั้งมากมาย นี่น้องว่ามันสมควรแล้วเหรอ
คุณพี่คะ ก่อนที่คุณพี่จะมาแต่งงานกับน้อง คุณพี่ไม่เคยสืบหรอคะว่าแต่ละเดือนน้องใช้จ่ายเป็นอย่างไร น้องจะไม่ยอมเสียสละชีวิตที่แสนสุขสบาย เพื่อคุณพี่หรอกนะคะ
ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้ หัวใจที่มีมันท
เป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งคู่เซ็นเอกสารหย่าร้างทั้งสองฉบับเลยนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่ถือว่าหย่าร้างกันแบบทางการแล้วนะครับ
แม่เป็นเมียฉันแล้วนะ ฉันจะสร้างบ้านตั้งเรือนหลังใหม่ให้ หากแม่ประสงค์อันใดอ่ะแม่บอกฉันได้เลยนะ ฉันจะอนุเคราะห์ให้ทุกอย่างเลย
อุไรพ่อเขาสั่งไม่ให้เจ้าไปยุ่งกับพญาสุเวนครอีกแล้ว เขามีเมียถึงเจ็ดคนแล้ว ฟังบ้างสิ
เอ้าแต่เขาเลี้ยงดูหนูได้นะ คุณพี่คะทำไมช่วงนี้คุณพี่เปลี่ยนไปคะเงินที่เคยให้น้องทุกเดือนก็ลดลง
คือช่วงนี้งานข้าราชการพี่ไม่ดี เงินที่ให้น้องอ่ะมันก็มีร่อยหรอออกไปบ้าง
ไม่จริงน้องไม่เชื่อ คุณพี่คะน้องขอโทษนะคะน้องขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
พี่ไม่เข้าใจว่าน้องต้องการอะไร
น้องไม่เหลือใครแล้วค่ะ น้องเหลือคุณพี่เป็นคนสุดท้าย คุณพี่ช่วยเมตตาน้องอีกครั้งนึงได้ไหมคะ น้องจะปฏิบัติตัวเป็นคนดีขึ้นค่ะ
พี่ว่าน้องควรกลับไปหาพ่อของน้อง
คุณพี่คะแต่น้องกลัวว่าถ้าน้องกลับไป
ดีกว่านะ
คุณพ่อจะไม่ให้น้องเข้าบ้านค่ะ
พี่ว่าการที่น้องอยู่ที่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอก น้องควรจะกลับไปง้อพ่อของน้องดีกว่า แม่อุไรได้ตกลงแต่งงานกับหลวงพิเศษผลพานิช แล้วซึ่งนับว่าเป็นโชคดีสำหรับหล่อน จริงอยู่ที่หลวงพิเศษนั้นไม่ได้มีรูปร่างอย่างเทวดาถอดรูป แต่เขาก็มีเงินพอที่จะซื้อความสุขให้แม่อุไรได้ ส่วนผมก็ได้ตกลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อศรีสมาน ผมรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับผมที่สุดแล้ว ซึ่งเจ้าคุณพิเศษกับคุณพ่อของผมก็สนับสนุนและตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับแม่ศรีสมาน
เจ็บปวดที่ทำเพราะรัก แต่รักก็ทำลาย เผาให้ใจมาลายไม่เหลือเศษซากใดๆทิ้งให้ฉันต้องทนต้องอยู่กับความอ้างว้างจนตายไม่มีเลยไม่มีสักคนเข้าใจ ไม่เหลือใครสักคนเลย